พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับพระคำของพระเจ้า อยู่ใน1ซามูเอลนะครับบทที่17ครับ ข้อที่32นะครับแล้วก็อีกทีหนึ่งคือข้อที่40ครับถึงข้อที่50นะพี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับเราเปิดแล้วเราดูไปด้วยกันนะครับ1ซามูเอลนะครับบทที่17ครับ ข้อที่32นะครับแล้วก็40ถึง50นะครับผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน2011นะครับ1ซามูเอลบทที่17ครับข้อที่32ครับ ดาวิดก็ทูลซาอูลว่า อย่าให้จิตใจของใครฝ่อไปเพราะชายคนนั้นเลยผู้รับใช้ของฝ่าพระบาท จะไปสู้รบกับคนฟิลิสเตียคนนี้ ข้อที่40นะครับ ถึง50แล้วจึงถือไม้เท้าไว้ในมือและเลือกก้อนหินเกลี้ยงจากลำธารได้5ก้อน จึงใส่ในย่ามผู้เลี้ยงแกะของเขาในถุงของเขาและมือถือสลิงอยู่แล้วเขาก็เข้าไปใกล้คนฟิลิสเตียคนนั้น คนฟิลิสเตียนั้นก็ออกมาใกล้ดาวิดพร้อมกับคนถือโล่เดินนำหน้าเมื่อคนฟิลิสเตียมองดูและเห็นดาวิดก็ดูถูกเขา เพราะเขาเป็นคนหนุ่มผิวแดงๆรูปร่างงามน่าดู คนฟิลิสเตียจึงพูดกับดาวิดว่าข้าเป็นหมาหรือเจ้าจึงถือไม้เท้ามาหาข้า และคนฟิลิสเตียคนนั้นก็แช่งด่าดาวิดโดยใช้นามของพระของตน คนฟิลิสเตียพูดกับดาวิดว่ามาหาข้าข้าจะเอาเนื้อของเจ้าให้นกในอากาศกับสัตว์ป่ากิน แล้วดาวิดก็พูดกับคนฟิลิสเตียคนนั้นว่า ท่านมาหาข้าด้วยดาบ ด้วยหอกและด้วยหอกซัดแต่ข้ามาหาท่านในพระนามแห่งพระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งกองทัพอิสราเอลผู้ซึ่งท่านได้ท้าทาย ข้อที่46นะครับ ในวันนี้พระยาเวห์จะทรงมอบท่านไว้ในมือข้า และข้าจะฆ่าท่านและตัดศีรษะของท่านในวันนี้ข้าจะทำให้ศพของกองทัพฟิลิสเตียแก่นกในอากาศและแก่สัตว์ป่าเพื่อทั้งโลกนี้จะทราบว่ามีพระเจ้าองค์หนึ่งในอิสราเอล และชุมนุมชนนี้ทั้งสิ้นจะทราบว่าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงช่วยด้วยดาบหรือด้วยหอกเพราะว่าการรบครั้งนี้เป็นของพระยาเวห์พระองค์จะทรงมอบพวกท่านไว้ในมือของพวกเรา ต่อมาเมื่อคนฟิลิสเตียคนนั้นลุกขึ้นเข้ามาใกล้เพื่อปะทะดาวิด ดาวิดก็วิ่งเข้าหาแนวรบเพื่อปะทะกับคนฟิลิสเตียนั้นอย่างรวดเร็ว และดาวิดเอามือล้วงเข้าไปในย่ามหยิบก้อนหินหนึ่งก้อนออกมาแล้วเหวี่ยงด้วยสลิงถูกคนฟิลิสเตียคนนั้นที่หน้าผาก ก้อนหินจมเข้าไปในหน้าผากเขาก็ล้มหน้าคว่ำลงที่ดิน ดังนั้นดาวิดก็ชนะคนฟิลิสเตียคนนั้นด้วยสลิงและก้อนหินก้อนหนึ่ง และคว่ำคนฟิลิสเตียคนนั้นลงและฆ่าเขาเสียแต่ดาวิดไม่มีดาบอยู่ในมือ พี่น้องครับ พระคัมภีร์ตอนนี้ในเช้าวันนี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องราวที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีครับดาวิด นะล้มยักษ์นะล้มโกไลแอทนะจริงๆโกไลแอทไม่ใช่ยักษ์นะพี่น้องครับนะเป็น มนุษย์นี่แหละครับแต่มีร่างใหญ่โตนะพระคัมภีร์บันทึกนะครับว่าเขาสูง3เมตรกว่าพี่น้องนะฮะ เป็นลักษณะของคนที่มีรูปร่างใหญ่โตนะครับพี่น้องครับนะถ้าพี่น้องนึกภาพคนที่สูงใหญ่โตพี่น้องลองนึกภาพ นักบาสเกตบอลนะครับที่เล่น NBA พวกนี้นะครับโอ้ตัวสูงมากนะพี่น้องครับนะ สูงจริงๆนะครับนะ พี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ย เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ความจริงแล้วก็เปิดเผยความจริงนะในแง่ของฝ่ายวิญญาณด้วยพี่น้องกษัตริย์ดาวิดไม่ใช่กษัตริย์นะตอนนั้นยังไม่เป็นกษัตริย์ครับดาวิดในเวลานั้นนะพี่น้องครับในบทที่17ยังเป็นเด็กหนุ่มอยู่เลยนะพี่น้องครับ นักวิชาการพระคัมภีร์นะ ดูจาก เนื้อเรื่องดูจากทุกอย่างนะครับคิดว่าดาวิดน่าจะอายุอยู่ในช่วง 14-15 ปีเท่านั้นพี่น้องครับนะอายุยังน้อยมากพี่น้องครับ ในบทที่แล้วนะครับกษัตริย์ดาวิดได้รับการเจิม นะการเจิมให้เป็นกษัตริย์ครับในขณะที่อายุยังเป็นเด็กอยู่เลยพี่น้องครับนะ แล้วก็พระคัมภีร์ในบทที่แล้วนะครับก็บทที่16นะบันทึกไว้เลยครับว่าหลังจากที่ซามูเอลนะครับนะผู้เผยพระวจนะมาเจิมดาวิดเป็นกษัตริย์แล้วนะพี่น้องครับแล้วก็เดินทางกลับไปที่รามาพระคัมภีร์บันทึกนะครับในบทที่แล้วว่าพระวิญญาณของพระเจ้านะพระวิญญาณของพระยาเวห์มาสถิตอยู่กับดาวิดพี่น้องคำนี้เป็น keyword เลยนะครับ พระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านอยู่กับดาวิดนะประการที่1นะพี่น้องครับ เราต้องอ่านบทที่17จากต่อเนื่องบทที่16ครับว่าดาวิดคนนี้ไม่ใช่แค่เด็กหนุ่มธรรมดาคนหนึ่ง แต่ดาวิดคนนี้ มีพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านด้วยพี่น้อง นะประการที่1นะครับถ้าเราอ่านจากเลนนี้นะครับในบทที่17นะเราเห็นโกไลแอทครับชื่อของเขานะเป็นมนุษย์ยักษ์อยู่ที่เมืองกัตนะฮะ เมืองกัตความจริงมียักษ์หลายตัวหมายถึงว่ามนุษย์ร่างใหญ่อย่าใช้คำว่ายักษ์นะมนุษย์ร่างใหญ่อยู่หลายคนนะครับนะหนึ่งในนั้นคือคนนี้นะครับโกไลแอท นะ ภาพต่อมาที่เห็นในบทที่17นะครับคือซาอูลนะซาอูลก็คือตัวแทนของกษัตริย์ในเวลานั้นนะครับแล้วก็มีกองทหารมากมาย ซาอูลกลัวครับ กลัวโกไลแอท นะแล้วก็ไม่สามารถที่จะจัดการอะไรได้เลยนะปล่อยให้โกไลแอทฟิลิสเตียนั้นแช่งด่าพระยาเวห์ อยู่นะอยู่ที่ราบนะครับตรงนั้นนะไปไหนไม่ได้ด้วยความกลัวพี่น้อง พระคัมภีร์บันทึกนะครับซาอูลพระวิญญาณของพระเจ้าไม่ได้อยู่กับท่านแล้ว อันนี้เป็นภาพเปรียบเทียบชัดเจนนะครับคนที่มีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ กับคนที่มีตำแหน่งมีกษัตริย์แต่พระวิญญาณของพระเจ้าพรากจากท่านไปแล้วพี่น้อง นะเนื่องจากการไม่เชื่อฟังของท่าน ในหลายครั้งหลายคราวนะจนกระทั่งได้รับการพิพากษาจากพระเจ้าผ่านซามูเอลพี่น้องนะพี่น้องเราไปอ่านในบทก่อนหน้านั้นนะครับผมคงไม่พูดในเวลานี้นะเนื่องจากเวลาที่จำกัดแต่ภาพบทที่17ชัดเจนครับ คนสองคน นะที่เจอปัญหาเดียวกัน นะที่ท้าทายนะครับคนหนึ่งไม่มีพระเจ้า ไม่มีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับเขาแม้เขาจะบอกว่าเขามีพระเจ้าก็ตามเหมือนซาอูลนะครับ นะแต่พระวิญญาณพระเจ้าไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว กับอีกคนหนึ่งคือดาวิดครับเป็นเด็กหนุ่ม ซาอูลอายุเยอะนะครับเป็นกษัตริย์ดาวิดเป็นเพียงเด็กหนุ่มอายุ14 15 16ไม่น่าเกินนี้นะครับ นะแต่มีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ด้วย นะเจอกับ มนุษย์ยักษ์มนุษย์ตัวใหญ่ร่างใหญ่อย่างโกไลแอทนะซาอูลกลัวครับทำอะไรไม่ได้ ดาวิดมีความกล้าบอกกับซาอูลครับ อย่าให้เขามาท้าทายพระเจ้าอยู่ ออกไปรบนะข้าพเจ้าจะออกไปเอง แล้วเวลาดาวิดพูดกับโกไลแอทนะครับว่า ท่านมาเนี่ยท่านมาในฐานะที่เรียกว่ากองทัพของพระยาเวห์นะพระยาเวห์จะเป็นผู้ที่รบนะนี่คือคำพูดของดาวิดนะพี่น้องครับเด็กหนุ่มอายุแค่ 15-16 แต่มีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับท่านพี่น้อง <coughs> พี่น้องครับ ภาพที่หนึ่งที่สิ่งที่เราเรียนรู้ในบทเรียนวันนี้นะครับพี่น้องครับ เวลาเราเจอปัญหาเจออุปสรรคที่เหมือนโกไลแอทนะครับ นะที่มาท้าทาย อุปสรรคปัญหาเหล่านี้เนี่ยหลายครั้งคนที่ไม่มีพระเจ้า นะจะไม่สามารถมองภาพฝ่ายวิญญาณออกพี่น้อง จะยึดติดอยู่กับภาพเฉพาะทางด้านกายภาพ มองไม่เห็นภาพทางด้านฝ่ายวิญญาณ อันนี้สำคัญนะครับ เราจะเห็นภาพฝ่ายวิญญาณได้ก็ต่อเมื่อเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าพี่น้องที่สำแดง ให้เราเห็น นะ สำแดงให้เราเห็นครับพี่น้องนะ อันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยนะครับในพันธสัญญาเดิมหลายครั้งครับนะเวลากองทัพมาล้อม เอลิชานะครับพี่น้องครับนะเอลียาบอกเลยครับว่า ขอพระวิญญาณของพระเจ้าเปิดตา นะเพราะเห็นกองทัพของพระยาเวห์เต็มไปหมดเลยพี่น้องนะ หลายครั้งเราต้องการการสำแดงครับและการเปิดเผยฝ่ายวิญญาณ ถ้าเราไม่มีพระวิญญาณของพระเจ้านะพี่น้องครับในชีวิตของเรา เราจะมองเฉพาะทางด้านกายภาพ และเรามองทางด้านกายภาพเราจะกลัวครับ เพราะว่ามาร หรือศัตรูของพระเจ้านะครับ มันรู้ครับ มันใช้เวลานี้มันใช้คนที่รูปร่างใหญ่โต นะมาทำให้ซาอูลกลัว มาทำให้คนของพระเจ้ากลัวครับและไม่กล้าทำอะไร หลายครั้งปัญหาที่เราเผชิญครับ เรามองด้วยสายตาทางด้านกายภาพ เรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เรามีความกลัว เรามีความวิตกกังวล นะแล้วเราก็หลายครั้งเราก็ไม่กล้าทำอะไร นะเพื่อแผ่นดินของพระเจ้า แต่คนที่มีพระวิญญาณของพระเจ้าครับ เขามองอุปสรรคปัญหาความท้าทายนั้นด้วยมิติฝ่ายวิญญาณพี่น้อง แน่นอนมิติฝ่ายกายภาพเรารับรู้ครับว่าเขาตัวใหญ่ นะแต่มิติฝ่ายวิญญาณสำคัญกว่าพี่น้องครับ ว่ามิติฝ่ายวิญญาณนั้นพระเจ้าเปิดเผยสำแดงอย่างไร ดาวิดรู้ครับว่าการรบครั้งนี้ไม่ใช่ของท่าน นะการรบครั้งนี้เป็นการปะทะกันครับ นะระหว่าง อาณาจักรของมาร นะแล้วก็อาณาจักรของพระเจ้า อิสราเอลนะพระเจ้าอยู่กับท่านนะและดาวิดรู้ครับว่าท่านออกไปรบนี้ท่านรู้ว่าท่านจะได้ชัยชนะ นะภาพฝ่ายวิญญาณจะเป็นคนที่เปิดเผยครับมิติฝ่ายวิญญาณพี่น้องประการแรกเลยครับสอนเรานะครับ เวลาเราเจอปัญหาเจออุปสรรคใดก็ตามครับโดยเฉพาะยิ่งครับในเรื่องงานรับใช้พระเจ้า นะในเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านะพี่น้องครับ ประการแรกเลยครับเราต้องมีพระวิญญาณของพระเจ้า และเราต้องขอพระเจ้าเปิดเผยสำแดงครับความจริงฝ่ายจิตวิญญาณด้วยพี่น้อง ว่ามิติฝ่ายวิญญาณนั้น เป็นแบบไหน นะอย่ามองแค่กายภาพอย่างเดียวประการที่1นะครับ ประการที่2นะพี่น้องครับนอกจากเรามองมิติฝ่ายวิญญาณแล้วไม่ได้หมายความว่าเราละเลยกายภาพนะพี่น้องครับประการที่2ครับ เมื่อเราเห็นมิติฝ่ายวิญญาณนะครับเราจะมีความเชื่อเหมือนดาวิดครับมีความเชื่อ และเมื่อเรามีความเชื่อ นะเราจะมองในสิ่งที่เรามีครับทักษะความสามารถ ที่เรามีที่พระเจ้าใส่ไว้ ในเวลานี้ดาวิดแม้อายุน้อยไม่ได้เป็นนักรบนะ ดาวิดจะไปสวมเกราะซาอูลเอาเกราะเอาอะไรมาให้ดาบอะไรมาให้ดาวิดบอกมันหนักเขาใส่ไม่ได้เขาตัวเล็กเขายังเป็นเด็กอยู่เด็กหนุ่ม นะฮะแต่พระเจ้าได้ใส่ทักษะบางอย่างให้กับดาวิดพี่น้องจำได้ครับในบทก่อนหน้านี้นะครับดาวิดเลี้ยงแกะ นะคุณพ่อเจสซีส่งไปเลี้ยงแกะ ในถิ่นทุรกันดารในทะเลทราย ดาวิดได้ใช้เวลานี้นะครับ ในการพัฒนาทักษะบางอย่างครับ นะทักษะของการเป็นผู้เลี้ยง นะของการปกป้องฝูงแกะ ทักษะในการเอาชนะจัดการกับศัตรูสิงโตเสืออะไรต่างๆนะครับที่จะมา กัดกิน ทำลายฝูงแกะที่ดาวิดดูแลอยู่พี่น้อง นะดาวิดได้ฝึกยิง แน่นอนดาวิดได้ฝึกยิงสลิงนะครับอย่างเชี่ยวชาญและชำนาญมาก ดาวิด ทำเวลาเจอปัญหานะครับ ในด้านสิ่งที่เกิดขึ้นคือมองดูในสิ่งที่เรามีพี่น้องครับในทักษะที่เรามีอะไรที่พระเจ้าใส่ไว้ในมือเรา นะแล้วมองดูปัญหามองดูวิธีการแก้ปัญหาครับนะมองดูวิธีการสิ่งต่างๆที่พระเจ้าจะเปิดเผยและสำแดง ที่ดาวิดนั้นใช้ทักษะของท่าน นะ ยักษ์ใหญ่ตัวใหญ่นะพี่น้องครับสุดท้ายเจอเพียงลูกสลิงหินกลมเกลี้ยงที่หน้าผากล้มตายทันทีพี่น้องนะ นี่คือหลายครั้งครับ สิ่งที่เป็นกายภาพที่ใหญ่โตที่ดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้แต่ความจริงแล้วมันเป็นเส้นผมบังภูเขาพี่น้องครับ นะมันจะเป็นเส้นผมบังภูเขาครับแต่แล้วเราจะสามารถแก้ไขมันได้นะครับเมื่อเรามีความเชื่อพี่น้อง เมื่อเรามีความเชื่อและเรารู้มองดูว่าในสิ่งที่เรามีเราทำอะไรพี่น้องเราทำอะไรได้บ้าง เช่นกันพี่น้องกับประการที่2นะครับ ปัญหาที่เราเผชิญ นะที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เมื่อเรามองมิติฝ่ายวิญญาณของพระเจ้าเปิดเผยสำแดงภาพฝ่ายวิญญาณให้เราเห็น ถึงสาเหตุที่แท้จริง นะว่าอะไรคือรากของปัญหานั้นพี่น้องครับแล้วเราจัดการที่รากปัญหานั้นพี่น้อง นิดเดียวประการที่2ครับดูว่าเรามีอะไรอยู่ในมือเรา ที่พระเจ้าใช้ได้ นะและพระเจ้าเปิดเผยสำแดง หลายครั้งปัญหาที่ดูใหญ่โตลุกลามบานปลายนะพี่น้องครับความจริง มันเกิดจากมิติฝ่ายวิญญาณ บางเรื่อง ซึ่งถ้าเราแก้ไขจัดการตรงนั้นนะครับนิดเดียวปัญหาทุกอย่างจบลงอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่น่าเสียดายครับ เมื่อเราไม่มีพระวิญญาณเมื่อเราไม่ได้ใช้พระวิญญาณของพระเจ้าเมื่อเราไม่ได้พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเรานะพี่น้องครับ นะเราพึ่งพาสติปัญญากำลังวิธีคิดแบบโลก การบริหารธุรกิจมองแต่ละอย่างนะครับกลยุทธ์ต่างๆไม่ผิดนะพี่น้องครับแต่ อย่ามองแค่อย่างนั้นอย่างเดียวพี่น้องครับมองมิติฝ่ายวิญญาณ หลายครั้งปัญหาที่เห็นลุกลามบานปลายใหญ่โตนะครับมาจากรากทางด้านจิตวิญญาณนิดเดียว นะถ้าเรามองเห็นพระเจ้าเปิดเผยสำแดงครับ หินเพียงก้อนเดียวก็ขจัดปัญหาได้ทั้งหมดเลยพี่น้อง อาเมนนะครับนะหลายครั้งเราหลงไปครับ กับเรียกว่าภาษาอังกฤษว่า symptom นะเราหลงไปกับ อาการที่ปรากฏออกมานะอาการแล้วไปมัวแต่ไปแก้ที่อาการนั้นคือยึดติดแต่เฉพาะภายนอกไม่มีสายตาฝ่ายวิญญาณ นะ ทั้งนั้นที่ถ้าเรามีสายตาฝ่ายวิญญาณเราจะรู้ว่าโอ้จริงๆปัญหาอยู่แค่ตรงนี้นิดเดียวเอง ไม่ให้อภัยความขมขื่นหรือบางอย่าง นะแล้วเราแก้ไขนิดเดียวครับเหมือนหินนิดเดียวแก้ไข ปัญหาต่างๆจบเลยพี่น้องนะอันนี้เป็นสิ่งที่บทเรียนวันนี้สอนเรานะพี่น้องครับเรื่องกษัตริย์ดาวิดกับโกลิแอทพี่น้องและประการที่3ครับ นะทำทุกอย่างเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าพี่น้อง เรื่องอันนี้สำคัญนะครับเราเนี่ยผู้รับใช้พระเจ้านะเวลามีปัญหาอะไรเข้ามานะครับ ยึดพระเจ้าเป็นหลัก ถวายเกียรติพระเจ้าครับไม่ได้ทำเพื่อเกียรติของตนเองครับนะ ดาวิดมาบอกชัดเจนครับในพระคัมภีร์ตอนนี้นะว่าท่านออกมาในพระนามของพระยาเวห์และท่านรบและท่านรู้ว่าท่านจะชนะ ในพระนามของพระยาเวห์เกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระยาเวห์ อาเมนนะพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับเรื่องราวของดาวิดและโกไลแอท เรื่องราว ประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นของชนชาติอิสราเอลที่สะท้อนความจริง ทางด้านฝ่ายวิญญาณด้วยพระบิดาเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกรู้ว่าลูกจะมีตาใจ ฝ่ายวิญญาณ ที่พระวิญญาณทรงโปรดเปิดเผยและสำแดงให้เห็นถึง ปัญหาที่แท้จริงสิ่งที่ลูกเผชิญทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณเพื่อลูกรู้ว่า ลูกจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด และไม่หลงไปกับสิ่งที่อยู่ภายนอกที่ดูเหมือนใหญ่โตดูเหมือนแก้ไขไม่ได้ ดูเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นมีความวิตกกังวลและทำอะไรไม่เป็น ขอพระเจ้าเมตตาเราด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของลูก ที่จะเปิดเผยและสำแดงความจริงฝ่ายจิตวิญญาณนี้ อธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับดังนั้นสิ่งที่สำคัญในเรื่องราวนี้นะครับคือดาวิดมีพระเจ้าอยู่ด้วยครับพระวิญญาณอยู่กับท่าน ในขณะที่ซาอูลไม่มี พี่น้องครับเราในฐานะผู้เชื่อนะครับ ในพันธสัญญาใหม่บอกเลยครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่กับเราพี่น้อง พระเจ้าสถิตกับท่าน และสถิตกับท่านด้วย พระเจ้าอยู่กับเราพี่น้องครับ เวลาเราเจอปัญหาอุปสรรคใดๆนะครับ ในงานรับใช้หรืออะไรก็ตามพี่น้องแผ่นดินของพระเจ้านะครับ อย่าหลงแค่ ภายนอกที่เราเห็นอากัปกาการ นะสัญญาณที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ออกมา ซิมป์ตอมที่ออกมานะครับ อาการที่แสดงออกมา แต่ขอพระเจ้าอธิษฐานครับ ขอพระเจ้า illuminate เรานะ สำแดงส่องสว่าง นะให้เห็นความจริงฝ่ายจิตวิญญาณครับว่ารากของมันทางด้านจิตวิญญาณคืออะไร แก้ปัญหาที่เดียวครับ หลายครั้งปัญหาใหญ่โตนะใช้หินเพียงก้อนเดียวครับก็ล้มโกไลอัทได้แล้วพี่น้องอาเมนนะพี่น้องครับทำอย่างนี้ได้ต้องมีพระวิญญาณอยู่กับเรา ทำอย่างนี้ได้เราต้องอธิษฐานครับขอพระวิญญาณเปิดเผยและสำแดงฝ่ายจิตวิญญาณ และทำอย่างนี้ได้ครับนะเราต้องแก้ไขฝ่ายจิตวิญญาณนะครับแล้วก็ ต้องมีความเชื่อ นะต้องมีความเชื่อครับนะแล้วก็ทำในสิ่งที่พระเจ้า ให้กับเราที่เราทำได้พี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ